สวัสดีครับ ผม Mike Jakkrit นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ผมอยู่ที่ริมฝั่งโขงนะครับ เป็นที่ที่ติดถนนคนเดินนะครับ เป็นช่วงเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้าน เอ่อทางเดินเท้าติดริมฝั่งโขงที่ติดกับที่พักนะครับ จุดชมวิวต่างๆนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นในช่วง ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ตั้งแต่ ต้น เส้นทางนะครับ คือตรงนี้เลย นะครับ ไปจนถึงปลายทาง ว่าตลอดเส้นทางเนี่ยจะบรรยากาศจะเป็นยังไง นะครับ ไล่ไป เราไปดูกัน นี้เลย ระยะทางก็ประมาณ เอ่อ โลกว่าๆนะครับ ปึ๊บ กับจักรยานหนึ่งคัน พร้อมแล้ว Let's go. ตอนนี้นะครับก็เป็น จุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ ใช้ เดินเที่ยวเล่นตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เพราะว่าจะเป็นเอ่อทางด้านของ เอ่อ สุดทางนะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านคนนะครับ ทางที่พักอะไรจะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆว่า ระหว่างทางเนี่ยจะเป็นยังไงกับ ริม ฝั่งโขงติดถนนคนเดินอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สองข้างทางก็จะมี ร้านอาหาร นะครับ มีบาร์ เล็กๆ เรื่องราคาสำหรับผมว่ามันก็ยังไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับสถานที่ท่องเที่ยวอื่น นะครับ ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร นี่ก็จะเป็นที่พักนะครับ ในวันนี้เป็นวันที่ สิบ เมษายน จะเป็นช่วงของ low season นะครับ คนจะน้อย นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ บรรยากาศก็จะเงียบเหงานิดนึง แต่สำหรับผมก็ก็ยังไม่ถือว่าเงียบนะ ก็ยังมีคนอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ถือว่าเหงา นี่เป็นบ้านต้นโขงนะครับ ผมมานอนอยู่นี่ สองคืน อาคารบ้านเรือนก็จะตกแต่งในสไตล์ของ ดั้งเดิมนะครับ บ้านไม้สลับกับปูนนะครับถ้ามีกำลังก็ แต่งเติมทำสวยเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่ง แม่น้ำโขง นี่เป็นที่พัก นี่ครับชานเคียง ชานเคียงผมมาพักอยู่ที่ชานเคียงอยู่สองคืน พี่เจ้าของเขาอุ่นมากนะครับ ดูแลดี เปิดกุญแจแล้วก็หนีไปไหนก็ไม่รู้ ดูแลกันเอง นะครับ ถือว่า ไฮไลท์ดี โอเค ด้านขวามือจะเป็นที่พักนะครับ ก็ สำหรับช่วงนี้ก็มาได้เลยครับ ไม่ต้องจองไม่ต้องอะไร เพราะว่า คนน้อยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นแม่น้ำโขง ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่ เชียงคานนะครับ ทางเดินเท้า ติดถนนคนเดินนะครับ ทางด้านที่พักเนี่ยมีให้เลือกหลายราคาหลายแบบมาก นะครับ ถ้าเกิดว่าติด วิวแม่น้ำโขงก็จะแพงหน่อย นะครับ แต่ก็เริ่มต้นอยู่ที่คืนละห้าร้อยครับ จะมีบาร์เหล้ามีร้านอาหารนะครับ ให้เลือกเยอะเลย นี่ก็จะเป็นแบบระเบียงที่ใช้แบบ ชมวิว สำหรับสายชิลสายแบบ นั่งชิลอะไรอย่างงี้ก็ เหมาะมากนะครับ เพราะว่าที่นี่นั่งได้ตลอด ยันหว่าง ครับ กล้องจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมใช้เป็นโทรศัพท์รุ่น Infinix นะครับ เครื่องละ สามพัน กว่าบาท ก็อาจจะแบบ มีขยับยุกยิกยุกยิกนิดนึงนะครับ ว้าว คนรักกัน ขอโทษนะครับ โทษนะครับ ก็สถานที่นี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับ ทั้งคู่รักแล้วก็คนอกหักนะครับ ก็ถือว่าเป็น จุดรีสตาร์ทหรือการเริ่มต้นของ ใครหลายๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการความสงบความเป็นส่วนตัวบรรยากาศที่ ที่เป็นกันเองของคนในพื้นที่ ความอบอุ่นนะครับ ไลฟ์สไตล์ที่แบบ slow life นิดนิดนิดๆนะครับ ตื่นเช้า มีบรรยากาศสวยๆให้ชมนะครับ มีหมอกจางๆนะครับ ในช่วงหน้าร้อนในยามเช้าให้เราดูในทุกๆวัน ได้เห็นวิว นะครับ ม่านตาได้เปิดกว้าง ได้มองเห็น ทัศนียภาพของ แม่น้ำแล้วก็ แสงไฟ สีส้มนะครับ ในช่วง ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ถือว่าเป็น บรรยากาศที่ น่าหลงใหลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจะสุดทางแล้วครับ อ่า บรรยากาศจะประมาณนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นทางฝั่งของวัด ท่าโคกนะครับ นะครับ วันนี้ผมพาดู เส้นทางติดริมฝั่งโขงของฝั่งติดถนนคนเดินนะครับ จริงๆก็จะมีทางเดินเท้าทางจักรยานยาวไปจนถึง เอ่ออ่างคุดคู้ นู่นครับ สองสามกิโล แต่วันนี้เรามาตรงจุดที่นักท่องเที่ยวอยู่กันก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับ
ทางบันไดด้านนู้นก็จะมีพวกวัยรุ่นหรือว่า สายชิลนะครับมานั่งกันในทุกๆค่ำคืน กันจนถึงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวผมไปหามุม ไปหามุมสงบสงบนะครับนั่ง เล็งตาก่อน โทษนะครับโทษนะครับ ดูก่อนว่ามี คนพักอยู่หรือเปล่า โอเค น่าจะได้ สำหรับวันนี้นะครับก็ จากกันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กับที่นี่อำเภอเชียงคาน สวัสดีครับ